สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ minizoo ธัญบุรีนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมสัตว์ด้านในกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดวันแรกนะ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถนะ ที่จอดรถเขาก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตามริมทางนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบที่จอดรถยาวไปถึงนู่นเลย ทุกคน แล้วก็ พอเข้ามานะ จริงๆเราเข้ามาทางฝั่งที่จอดรถครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงอยู่ วันนี้ก็จะเริ่มวันแรกก็อาจจะยัง ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง คือ จะมีอยู่ประมาณสี่ไร่นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีตลาดต้นไม้ด้วยนะ วันจันทร์วันธรรมดานะครับ วันธรรมดานี่จะเปิดประมาณ เก้าโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น แปดโมงครึ่ง เป็นต้นไปนะ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง เรามาวันแรกเลย เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ นี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอเวลานะ เขาเปิด แปดโมงครึ่ง ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงสามสิบห้านาทีนะครับ ทุกคนมาเช้านิดนึง อันนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะเนี่ย มีบริเวณด้านนี้ เดี๋ยวเราค่อยรอดูอีกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย minizoo เป็นสวนสัตว์เล็กๆนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ไร่นะทุกคน อันนี้ก็จะมีสัตว์อยู่ประมาณ เจ็ด ชนิดนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ สำหรับ เอ่อ minizoo นะครับ ก็จะ ประกอบไปด้วย ห้า ส่วนแสดงได้แก่ทุ่งกระเรียนไทยนะครับ สวนแสดงสัตว์เลื้อยคลานนะครับ แล้วก็มีสวนแสดงแรคคูน เอ่อ มีสัตว์ตระกูลลิงนะครับ แล้วก็หนูยักษ์คาปิบาร่านะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะลองเดินไปฝั่งด้านนี้ก่อน เราจะรอช่วงเวลาประมาณ แปดโมงครึ่ง เพื่อที่เข้าไปชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ สำหรับการก่อสร้างนะครับ จะเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ แล้วก็คาดว่าจะเปิดให้บริการส่วนแรกในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สำหรับสวนสัตว์นะครับ นี่เลยก็ตรงนี้เขาจะเป็นแบบ minizoo ก็คือเป็นแบบสวนสัตว์เล็กๆนะ สามถึงสี่ ไร่นะทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ตอนเช้า เจ็ดโมงครึ่ง เนี่ย ด้านหน้าก็มี ร้านขายของกินอยู่ อ๋อ สวยดี อ๋อ นี่ไง มีป้าย thanyaburi minizoo อะไร thanyaburi minizoo อ๋อ ตรงข้าม ตรงข้ามมีร้านขายของชำด้วย เนี่ย คือถ้าใครจะมานะทุกคนตรงนั้น มีร้านขายของชำ มีน้ำ มีขนมอะไรต่างๆอยู่นะครับ ด้านนี้เขาก็มีมาขายน้ำเนี่ย ขายน้ำขายของกินตลอดริมทางเลย ถ้าใครมาก็ไม่ต้องซื้อน้ำ ไม่ต้องซื้อของมานะ เพราะว่า บริเวณด้านในมีร้านขายของเยอะอยู่นะ เนี่ย ประมาณ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบจุด บริเวณต่างๆของ minizoo นะครับ บรรยากาศดี เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำข้อมูลดีอยู่นะ มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ แนะนำที่จอดรถอะไรเงี้ยนะ มีเจ้าหน้าที่ประจำแต่ละจุดนะ ประมาณแปดโมงครึ่งเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปด้านใน ไปชมบรรยากาศกัน นี้ตอนนี้ ประมาณเกือบเกือบแปดโมงเนี่ยคือเอ่อประชาชนต่างๆก็มากันเยอะแล้วนะ ฝั่งด้านนู้นก็มาเยอะมากเลย รถจอดเริ่มเต็มแล้วนะทุกคน <laughs> ยังไม่ยังไม่แปดโมงเลยแต่ว่าคนเริ่มเยอะแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดทางเข้านะครับ สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะเขาจะมีเป็นแบบสระน้ำแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสระน้ำจำลองนะ เนี่ย อู้ด้านนู้นแบบ มะม่วงเยอะมากเลย มีร้านอาหารด้วย นี่นะครับ เนี่ยเขาก็จะเป็นโครงการสวนสัตว์แห่งใหม่ New Zoo Project นะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปเดินเข้า สวนสัตว์ minizoo ธัญบุรีกัน
แต่ถ้าสร้างเสร็จมันน่าจะใหญ่
ใช่ แต่ว่าอีกหลายปีนะกว่าจะสร้างเสร็จน่ะ
ออกแบบ
นู่น พอเริ่มเดินเข้าไปด้านในกันได้แล้วปะ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในดีกว่า พอ พอเดินเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาของกินเนี่ย ของกินเต็มเลยนะ ร้านอาหาร เย่เย่ อ๋อนี่เขาเนี่ย น่าจะ อยู่ระหว่างการแบบ ตั้งเต็นท์อะไรต่างๆอำนวยความสะดวกอยู่นะ นั่นไง น้องไปแล้วนั่น <laughs> อันนี้เป็นที่พักเจ้าหน้าที่ รอบนอกตรงนู้นยังเป็นป่าแบบป่าเขาลำเนาไพร <laughs> ยังมาว่ามืดตื้อ อ๋อ อ๋อ ทุ่งกระเรียนไทย อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อน เดี๋ยวพาทุกคนเดินชม อ๋อนี่ อันแรกนะครับ ทุ่งกระเรียนไทยนะครับทุกคนจุดแรก เดี๋ยวเราเข้าไปดูทุ่งกระเรียนไทย นะครับไป ทุ่งกระเรียนไทย ห้ามแย่และก็รังแกสัตว์ห้ามให้อาหาร เอาเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ เนี่ย นกกระเรียนไทย นกกระเรียนพันธุ์ไทย อายุเฉลี่ย สามสิบถึงห้าสิบ ปี การขยายพันธุ์ วางไข่ครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสาม ฟอง ระยะฟักไข่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ วัน เขาจะมีแบบข้อมูลต่างๆ นู่นน้องอยู่ตรงนู้น นู่น <laughs> น้องอยู่ตรงนู้น นู่นน้องอยู่ตรงนู้นสองตัว แบบตัวเล็กๆ อ๋อ เนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบเป็นจุด ให้กระเรียนอยู่นะ สวยดี บรรยากาศแบบสวยๆ นี่ กระเรียน จุดแรกนะครับ นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับ ออกจากจุดแรกนะครับ นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับ เราก็จะเดินตามทางเนี่ยเขาจะมีทางให้ เดินไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลย เป็นป่าป่า อุ้ยดอกไม้ตรงนี้ก็สวย นี่เป็น minizoo อะไรชี้อะไร minizoo ธัญบุรีนะครับ นี่ตรงนี้ก็ทางเข้านะ minizoo ธัญบุรี เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกัน เดินไปดู โอ้นกกระเรียน อันนี้คือเป็น กรงของนกกระเรียนเลยเนี่ย ใหญ่มาก แต่ว่ามีสองตัว เขาแบบเพิ่งนำมาสองตัว อ๋อ เฮ้ยมีรังนกด้วย รังนกด้วย มีรังนกด้วย เออ สวยดี แรคคูน ไปด้านนี้ก่อนไหม หรือเขาต้องไปฝั่งด้านนู้น
คือวน
อืมก็ไปก็ไปทางนี้ไป ทางนี้ โอ้
คือแบบ ที่อ่านหนังสือเขาแบบบริจาคอันนั้นอะ แม่น้ำสีฟ้า
อืม โอ้สวยอยู่นะ นี่ มีบัว มีอะไรอย่างงี้ด้วยทุกคน ตอนนี้ก็ มีอยู่ประมาณห้าอย่างนะครับ แล้วก็แบบสถานที่เขาก็จะประมาณ สามถึงสี่ ไร่นี่แหละ นู่นเพราะว่าเดี๋ยว ในอนาคตเขาก็จะแบบก่อสร้าง ไปมากกว่านี้อีกนะ มาเดินเล่น มันก็จะเป็นแบบสวนสัตว์เล็กๆก็ minizoo เลย <laughs> นี่เดินเดินทะลุไปตรงนู้นเลย
เขาเขาขอจำลองแสดงอยู่
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเรือ Rangsit
โอ้โห ศาลานี้รับน้ำหนักได้ยี่สิบคน ก็คือเป็น อ๋อ เหมือนทำเป็นแบบ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างนี้เหรอ อืม เขาก็จะมีแบบ ให้มาดูนะทุกคนเนี่ย อ๋อ แนวคิดการชุบชีวิตระบบ นิเวศพื้นถิ่นทุ่งน้ำ Rangsit และหมู่เกาะนิเวศ มีแบบ ข้อมูลต่างๆให้อ่าน ทุ่งน้ำ Rangsit แนวคิดการจัดสรร ผังแม่บท เนี่ย แบบถ้าทำเสร็จนี่ น่าจะอลังการมากเลยเนี่ย แต่ว่าอีกหลายปีนะกว่าเราเราจะได้มาดู เพราะว่า อันนี้อยู่ระหว่างการทำ เนี่ย ดู อันนี้คือ ข้างนอกนะ เนี่ยพื้นที่เนี่ยที่เขาจะทำ กว้างใหญ่มาก อุ้ยมีดักปลาด้วย <laughs> มีที่ดักปลาด้วยตรงนั้นนะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบ นี่เป็นภาพตัวอย่างนะครับ ภาพตัวอย่างต่างๆของ สวน มินิซู Rangsit มี อ๋อ เขาแบบมีตัวอย่างให้เราดูศูนย์มีอาคารศูนย์อาหารมีอาคารแบบร้านอาหาร ศูนย์การเรียนรู้อะไรเงี้ยนะครับเยอะแยะเลย ไปเดี๋ยวเราไป โซนถัดไปกันดีกว่านะ ห้ามแย่รังแกสัตว์ อุ้ย น้อง เฮ้ยน้อง น้องน่ารักอ่ะ อ๋อ น้อง ลิงเทลลิเมอร์ เออไหน ลิงเทลลิเมอร์อายุเฉลี่ยสิบหกปี อืม <laughs> ทำไมน้อง
มาดากัส
น้อง อืม น้องตัวล่างข้างล่างนี่คือวิ่ง ขยันวิ่งจังเลย นี่นี่ อยู่ด้านใน
อย่างเงี้ยลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไปบนนู้นละ เฮ้ย
เนี่ยมาแล้ว
น้อง
มันนึกว่าคนจะให้อาหาร
อืม น้อง น้อง <laughs> อืม น่ารักดี แหมมีแบบ มีจกพุงตัวเองด้วยนะจกพุงตัวเองด้วยนะตรงนั้นนะ <laughs> เฮ้ย ไปละ อืม เอ้า จะเอะ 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 สำหรับลีเมอร์หางแหวนนะครับลีเมอร์หางแหวนก็จะอายุเฉลี่ยประมาณ สิบหก ปี การขยายพันธุ์ตั้งท้อง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วันออกลูกครั้งละ หนึ่งถึงสอง ตัว อาหารก็จะเป็นใบไม้ดอกไม้แมลง บางครั้งกินผลไม้สมุนไพร ถิ่นอาศัยอยู่เกาะมาดากัสการ์ พื้นที่เปิดโล่งแห้งแล้งแล้วก็ ป่าโปร่งนะครับ เขตกระจายพันธุ์นี่เขาก็จะมีแบบข้อมูลต่างๆให้เราดูนะ น้องนี่น้องไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะ น้องไปกินใบไม้ น้อง น้องครับ น้องมาฝั่งนี้บ้างเนี่ย <laughs> น้องไปอยู่ด้วยนู้นกันหมดเลยอ่ะ โอ้โอ้โห น้อง น่ารักมาก ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้คือดื้อมากเลย วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย อุ้ย เนี่ยด้านนู้นก็มีข้างบน อ้าว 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 ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว <laughs> อ้าว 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 ยังไง ยังไง โอ้โห โอ้โห อื้อหือ นั่งพักผ่อน อาบแดดยามเช้า น่ารักมากเลยทุกคน ทางนี้มีอะไร หนูยักษ์ คาปิบาร่า อืม นี่ หนูยักษ์คาปิบาร่า อายุเฉลี่ย หกถึงสิบสอง ปี ไหนอะ อ๋อ น้องไม่ออกมาเดินเล่นเลยอะนู่น น่าจะอยู่ตรงนู้น ใช่ หนูยักษ์คาปิบาร่า
ก็ทำไมมันถูกปล่อย
เขาน่าจะให้อยู่ในกรงมั้ง ไม่ให้ออกมาข้างนอก
เนี่ยมาดู กระรอก
minizoo
ลิงกระรอก
ลิงกระรอก ลิงกระรอกอายุเฉลี่ย ยี่สิบ ปี อาหาร ลิงกระรอกจะกินผลไม้
น่ากลัว
เฮ้ย น่ารักจัง เฮ้ย มีแบบ แขน แขนเขาแบบ แขนน้องเป็นสี
นั่นเหรอ
ส้ม ส้มส้มเหลืองๆ น่ารักดี ไหน
มันไต่อะไรอยู่
ไหนดู อุ้ย ตัวนิดเดียวเอง
มันไม่หันมา
น้อง น้องเร็ว ถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง สาม แชะ <laughs> ตัวนิดเดียวเอง น่ารักมาก อยากให้น้องอยู่กรงใหญ่ๆกว่านี้เนาะ น้องจะได้กระโดดแบบ ส สบายกว่านี้ มีประมาณสามตัว เนี่ย น่ารัก <laughs> ดูหน้า
อยู่ ที่ไหนอเมริกาใต้
อืม ใช่ เซาท์อเมริกา เฮ้ย เฮ้ย น้อง น้อง นี่ไง นี่ไง น้องมาแล้ว โอ้ย น้อง น้อง น้องเล่น โอ้ น้อง น่ารักจัง น้อง น้องครับ อุ้ยน่ารักนะทุกคนเนี่ย ตัว ตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
มันไต่ราวไปเรื่อยๆอะ
ตัวนิดเดียว ตัว ตัว ตัว
ไต่ไปเรื่อยๆเลยมันไต่เก่ง
ตัวเล็กกว่าแมวอีก <laughs> ตัวเล็กกว่าแมวบ้านเราอีก
แต่เล็บมันยาวมากเลย
อืม
แต่ขนสีสวยนะ
ตัวเล็กกว่าแมว
อืมขนไม่นั้นมัน
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยน้องไปแล้ว
เนี่ยมันปีนเก่งมากเลยดูดิ
ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งด้านนี้กัน น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วอะทุกคน เขาก็เป็น minizoo นะ มันก็จะเป็นแบบสวนสัตว์เล็กๆ ก็อาจจะไม่ไม่ได้มีสวนสัตว์อะไรเยอะมาก
ไม่ตื่นเลยตอนนี้
น้อง น้อง เขามาดูน้องกันนะ น้องนอนเฉยเลย น้องบอกว่ามาอะไรกันแต่เช้า <laughs> อันนี้คือแรคคูนนะทุกคน
มีไอ้กรงนั้นอีกกรง
แรคคูน
ในบ้าน
การขยายพันธุ์ตั้งท้องนาน หกสิบสามถึงหกสิบห้า วัน ออกลูกเฉลี่ย สามถึงเจ็ด ตัว แต่ส่วนใหญ่ สี่ ตัว อาหารเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ถิ่นอาศัยอยู่ที่ทุ่งหญ้าสวรรณาป่าดงดิบ แล้วก็ป่าละเมาะ แฮ่น่ารักดี เนี่ย น้อง
ตื่นหลับ
น้องไม่ตื่น
หลับแบบนิ่งมาก
อยู่ในบ้าน น้องอยู่ในบ้าน เอาน้อง น้องอยู่ในบ้าน เดี๋ยวให้ดู นี่กรงสุดท้ายก็จะเป็นกรงแรคคูนนะครับทุกคน เดี๋ยวถ้าใครมาก็ลองมาแบบเดินชมมาดูบรรยากาศตรงนี้ได้นะ บรรยากาศดี เป็นแบบจุดเล็กๆ มันเป็นสวนสัตว์เล็กๆ เป็น minizoo ที่เขาบอกนะ มันก็จะแบบ
อ๋อ
มีอยู่
ห้าอย่างใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปด้านนู้นก็จะมีแบบหนึ่งกรง สองกรง สามกรง สี่กรง เนี่ย มันจะมีตรงนั้นไงที่เขากำลัง อันนั้นคือเขากำลังล้าง
ปียังไม่เจออยู่ใน
อ๋อ นู่นไง อันนู้นอีกอันหนึ่ง
หนูปิคาบาร่ามีห้าอันครบแล้ว
นก มีห้า มีห้าจุดก็มีนก
คาบาร่ายังไม่
มีนก
อยู่ใน
มีน้องอะไรนะที่หางยาวๆอ่ะ <laughs> แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีหนู แล้วก็มีแรคคูน อ่ะ มีห้าอย่าง <laughs> แล้วก็มีหมา หมา ไปเดี๋ยวเราลองพาเดินไปดูฝั่งด้านนี้ว่ามีอะไรอีก ระวังลื่น อ๋อนี่ สะพานไม้ไผ่ อ๋อ เจ้าหน้าที่เขากำลัง ล้าง ล้างบ่อ อันนี้ก็จะเป็นแบบ จุด ถัดมา อ๋ออันนี้เป็นเต่า เต่าบึงหัวเหลือง มีเต่าบึงหัวเหลืองอ๋ออยู่ตรงนี้ นี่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 เต่าบึงเต่าบึงหัวเหลืองนะครับนี่เลย อ๋อเต่าบึงหัวเหลืองอยู่ไปอยู่ด้านในกันหมดเลย ดู น้องเต่าบึงหัวเหลือง เนี่ยเหมือนจะอยู่ <laughs> นี่นี่นี่มีขยับกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกตรงนี้ด้วย นู่นเต่า อ๋อด้านนี้ก็มีอันนี้ก็เป็นอีกอันนึง อู้ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็น ตรงนี้เป็นเต่าเต่าซูคาต้า อายุเฉลี่ยหนึ่งแปดสิบถึงหนึ่งร้อยปีเลยนะ โอ้น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เมื่อกี้เต่าตดทุกคนเต่าตดนะ <laughs> เออน่ารักดี โอ้ดูเนี่ย
เดินกัน
เดินกันแบบว่าออกเมื่อกี้เมื่อกี้เต่าตดเนี่ย <laughs> เต่าตดสองรอบอ่ะ
เต่าซูคาต้า
<laughs> เมื่อกี้
ตอนเช้าๆน้องน้องตื่นเต้นเหรอ
เออน้องน้องอึเมื่อเมื่อกี้น้องน้องตดปรุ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 ดนะสองรอบอ่ะนี่น้อง
ขยันเดิน
อืม
ขยันเดิน
<laughs> โอ้ เดินกันดงเด้งดงเด้งดงเด้งน่ารักเลยทุกคน
เดินเร็วอยู่นะ
เออ
ไม่ได้เดินช้านะ เต่าอ่ะ
เนี่ยอุ้ยนั่นว่าแล้วน้องว่าแล้วทำไมน้องตดเมื่อเช้าอ่ะน้องขี้
นี่ไงตัวนี้ไงขี้ละ
<laughs> น้องขี้แล้ว
ขี้ไปทั่วเลย
น้องขี้แล้วเมื่อเมื่อกี้ตดบุดบุดบุดเลยอ่ะ อืม เห็นเห็นเต่าตดเหรอทุกคน <laughs> มาดูท่านนี้เนี่ย แต่แต่ฝั่งนี้เขาแบบนอนข้างในอ่ะเขาไม่ออกมาข้างนอกเลยเนี่ย เต่าบึงหัวเหลือง ไปเนี่ยประมาณนี้นะทุกคน สำหรับ minizoo ธัญบุรีนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีร้านขายของอะไรต่างๆนานาแบบเยอะแยะเลย เต่าซูคาต้า อืม ดู เนี่ยบรรยากาศด้านในก็ประมาณนี้นะ เนี่ยบรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนก็จะมีแบบเต่ามีแรคคูนมีลิงมีหนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีนกกระเรียนไทยอะไรเงี้ยเนี่ยที่เรามาดูฝั่งด้านนี้ หรือตอนนี้ คนเริ่มมาทยอยมากันเยอะแยะมากมายเลยทุกคน อันนี้ข้อปฏิบัติในการชมสวนสัตว์นะครับ มีข้อปฏิบัติต่างๆให้ ไป เดี๋ยวเรา เราน่าจะประมาณเท่านี้นะเพราะว่าบรรยากาศก็เป็นสวนสัตว์เล็กๆนู่นคนกำลังมาเดี๋ยวเราไปหาของกินฝั่งข้างหน้าสวน
กำลังมาเรื่อย
minizoo ดีกว่า ไปหาของกินดีกว่า อันนี้คืออะไร
ๆถังขยะ
อืมเขาจะทำเป็นอะไรไม่รู้นี่ minizoo minizoo ธัญบุรีนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมานะ อ๋อ เพราะว่า ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็แปดเอ่อประมาณเก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะเปิดเร็วขึ้นแปดโมงครึ่งถึงประมาณห้าโมงครึ่งนะครับทุกคน ตั้งแมปได้เลย Google Map เลยมาที่ minizoo ธัญบุรีได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไป ฝั่งด้านนู้นไปดูก่อนว่าเขามีอะไรแบบน่าสนใจมีอะไรน่ากินหรือเปล่านะ นี่ มาเดินเล่น <laughs> อันนี้เป็นวันแรกนะเขาก็อาจจะแบบมีเปิดเล็กๆน้อยๆมีเปิดแบบบางอย่างก็อาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะเดี๋ยว วันถัดๆไปก็น่าจะโอเคขึ้นนะทุกคน ไปดูด้านหน้าว่าเขามีขายอะไรบ้างมันมีขายน้ำมีขายของกิน ตอนนี้ ประชาชนต่างๆก็เยอะแยะมากมาย เริ่มมากันละ เอ๊ะแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีตลาดต้นไม้ น่าจะยังไม่ตั้งนะ เรามาเร็วไป นี่ตรงนี้เขาคือตรงนี้เขาจะเป็นตลาดต้นไม้หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเขาจะเปิดงานอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่เปิดงานเลย
<laughs> คือมาก่อน มาก่อนแล้วอะ เรามาเปิดแล้วอะ นู่นมีหุ้ยมีร้านนู่นร้านข้าวอยู่ฝั่งนู้นด้วย ร้านน้ำ กินข้าวเลยไหม
ม่วงดก
ไปสอยมะม่วงร้าน <laughs> ไปสอยมะม่วงบ้านนู้นมะม่วงดกมาก เขาไม่กินมะม่วงกันเหรอคน แถว Thanyaburi เนี่ยฮะ อ๋อมีร้านน้ำร้านขนม โอ้ดูบรรยากาศดีมากเลย อ๋อนู่นน่ะ มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรแบบเยอะแยะเลยทุกคน อืม มีหมูปิ้ง มีหมูปิ้งด้วยนั่น หมูปิ้งน้ำ ขนม ไปไปเดินดูตรงนั้นเฮ้ยมีก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะกาแฟสดก็มี ลองไปเดินดูก่อน เนี่ยอยู่ด้านหน้า ด้านด้านนั้นจะเป็นที่จอดรถนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาด้านใน โอ้ยนี่ไงอ๋อนี่กาแฟสด ร้านมินิมาร์ท ตรงนั้นเหมือนจะเป็น มี ข้าวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ร้านข้าว <laughs> ร้านข้าว คือ เขาชื่อว่าร้านข้าวแอบอร่อย <laughs> ร้านข้าวแอบอร่อยนะ นี่ไงอยู่ข้างหน้าเรา เปิดแล้วเนี่ย ไปกินข้าว อุ้ยมะม่วงเยอะมากเลยดู มี โอ้ ไปเดี๋ยวเรา กินข้าวกันก่อนทุกคน โอ้ดูดิมะม่วงอ่ะ <laughs> เนี่ยมะม่วงดกมากเลย ดู ดูมะม่วงดกมาก ไปเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน อันนี้คือร้านข้าวเนี่ยจะอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะ กับ minizoo ไป อู้ นี่มี อาหารแบบมีเยอะแยะเลย กินน้ำกินน้ำอะไรนั่นมีเป๊ปซี่ด้วย นี่ได้มาแล้วนะครับอันนี้เป็นกะเพรารวมของเรา เนี่ยร้านค้า เขาก็จะขายอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการพามาชมบรรยากาศนะอ่าเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศด้านหน้าอีกนิดนึงเนี่ยคนเริ่มทยอยมาเลยนะ ถ้าใครมาเนี่ยก็คือเนี่ยมันจะมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะโครงการสวนสัตว์ minizoo ธัญบุรีอันนี้ก็คือเป็นที่จอดรถได้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยหรือว่าจะไปจอดฝั่งที่เราจอดก็ได้นู่นด้านนู้น ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ <laughs> กินเอามะม่วงไปกิน <laughs> น่ากินมาก เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย